กราบสวัสดีทุกๆคนที่หลงเข้ามาดูคลิปของผมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็พบกันในเกม One Piece Bounty Rush และพบกันกับลอวิ่งสีแดงนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะแต่ก่อนก็ถือว่าเป็นตัวที่ผมชอบตัวหนึ่งเลยแหละก็เพราะว่ามันเป็นสายวิ่งที่แบบค่อนข้างที่จะเกรียนเลยนั่นเองนะครับผมคือมันมี skill counter ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแรงเลยนั่นเองนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ค่อยเห็นใครหยิบมาเล่นแล้วนะผมก็เลยถือโอกาสนี้นะครับหยิบมารีวิวซะเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า meta นี้เนี่ยคุซันมันคลองนั่นเองนะครับผมคือสายวิ่งเนี่ยจะเล่นค่อนข้างที่จะลำบากเลยนะครับก็เพราะว่าถ้าวิ่งไปดึงธงเนี่ยโดนคุซันแช่แน่นอนนั่นเองนะครับผมสำหรับเซตเหรียญที่ผมใช้กับลอวิ่งแดงนะฮะก็จะเป็นเซตนี้เลยนั่นเองนะฮะนั่นก็คือเซตเหรียญสามลูฟี่นั่นเองนะครับผมเหตุผลที่ผมเลือกใช้เซตนี้นะฮะก็เพราะว่า tag นั้นค่อนข้างที่จะเยอะเลยนั่นเองนะครับผมใจจริงเนี่ยผมก็อยากใช้เออเซตเดดโรซ่านะฮะแต่ว่าเลือกใช้เซตนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเซตนี้นั้นมันให้พลังป้องกันมาค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับผมคือเราเป็นตัววิ่งอยู่แล้วเนาะเราไม่จำเป็นต้องเน้น damage ก็ได้นะเราเน้นป้องกันไปเลยดีกว่าเวลาเรายืนดึงธงอย่างเงี้ยเราจะได้ถึกขึ้นนั่นเองนะครับผมเวลามีคนมาตีเรานะส่วน sup ที่ผมเลือกใช้นะก็จะเป็นเซตนี้เลยนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือ sup เซตแดงล้วนนั่นเองนะก็คือเพิ่งแต่ทำเสร็จไปนั่นแหละมันก็อาจจะดูไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะนี่นะฮะมันก็เกือบจะร้อยหกสิบแล้วแต่ว่าด้วยความที่ไอ้ sup ตัวเนี้ยผมยังทำ boost ไม่เสร็จนั่นเองนะครับผมก็เอามาใช้พังๆไปก่อนนะคือถ้าไม่เอา sup ตัวนี้มาใส่นะฮะมันก็จะไม่ใช่แดงล้วนใช่ไหมล่ะฮะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปแล้วนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปออกมาให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมกันต่อไปนั่นเองฮะอ่ะก็พามกันมาเยอะแล้วนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชม gameplay ของลอวิ่งแดงของผมกันได้เลยนะครับผมก็มาดูกันนะฮะว่า meta นี้นั้นมันจะยังเล่นได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผม อ่าโอเคครับผมจะเรียกว่าเป็นตาแรกได้หรือเปล่าก็คือไอ้ตาเมื่อกี้ผมเข้าแป๊บหนึ่งแล้วแบบมันหลุดทั้งเกมเลยก็คือเน็ตเนี่ยมันเตือนตลอดทั้งเกมเลยนะผมก็เลยไม่อยากจะเอาลงนั่นเองนะผมแต่ก็ไม่เป็นไรฮะตาที่แล้วก็เล่นกากด้วยนั่นเองนะผมไม่อยากให้ทุกๆคนได้เห็นความกากของผมจนมากเกินไปนั่นเองนะครับผม <laughs> คือปกติก็เล่นกากอยู่แล้วนะยังจะมาให้เห็นแบบว่าเออตายเจกอะไรอีกอย่างเงี้ยนะฮะโอเคครับฝั่งเราก็มีปู่กราฟแล้วก็โรเจอร์ดำนั่นเองนะผมคือเป็นตัวแบกอย่างดีเลยนะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยเห็นคนหยิบโรเจอร์ดำมาเลยนั่นเองนะผมถ้าไม่ใช่ rank เอส เอส เนี่ยจะไม่เห็นเลยนั่นเองนะอ่าโอเคตัวเราก็สู้ได้แค่เอ่อที่ผมเห็นนะตอนเนี้ยน่าจะสู้ได้แค่โซโลเอ็กเฮดแหละเนาะก็เพราะว่าโซโลเอ็กเฮดเนี่ยมันเล่นยากนะ patch นี้ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยคือมันโคตร god เลยนั่นเองนะครับผมอ่าโอเคให้เพื่อนเราดึงไปนะเราก็วิ่งไปดึงข้างบนเอานั่นเองนะครับผมอ่าเราก็ปล่อยให้เพื่อนเล่นไปนะครับเราก็มีหน้าที่แค่ดึงธงนะเราเป็นสายวิ่งนะอย่าออกไปบู๊เยอะนะตัวเราค่อนข้างที่จะบางนั่นเองนะครับผมโอเคเราก็ยืนปั๊มธงสักนิดก่อนนะค่อยขึ้นไปช่วยเพื่อนโอเคฮะเพื่อนมีอะไรให้เราช่วยเปล่าเฮ้ยมีคนมาว่ะเอาหลบได้ว่ะเรียบร้อยครับผมเคาน์เตอร์รอเลยแบบนี้ช็อตเลยครับตายครับผมโซโล <laughs> นี่นะอย่างที่บอกฮะโซโลมันเล่นยากนะแผนนี้เอาเฮ้ยโรเจอร์โอ้โหเดี๋ยวติด bug ล้มเหรออ้าวชิบหายแล้วครับเรียบร้อยปลิวเลยแบบนี้โดนมันเทวาสันทีเดียวปลิวตกมานี่เลยโอ้แล้วทำไมมุมกล้องไกลเป็นแบบนี้วะเพื่อนรอแป๊บนะเพื่อนกำลังไปเพื่อนเราไหวอยู่ปะสีดำเจอสีเขียวได้อยู่เปล่าโอเคครับหลบได้อีกแล้วโอ้โหแล้วมุมกล้องผมมันเป็นอะไรแบบนี้วะเนี่ยแล้วดูดิผมเจอแช้งขาวอีกอะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โหตายปะเนี่ยเพื่อนใครก็ได้ช่วยด้วยเฮ้ยเคาน์เตอร์เลยครับผมนี่ครับผมเคาน์เตอร์ทันนะหมื่นเจ็ดแรงอยู่นะเอาดีดูดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนไม่อยู่นะครับผมผมไม่อยู่แล้วกันนะเฮ้ยเพื่อนโอเคฮะช่วยเพื่อนเอานะนี่นะครับผมโซโลอิงเฮดทำอะไรไม่ได้เลยนั่นเองนะโอ้ยตายเรียบร้อยครับผมอ่าโอเคฮะไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยการตายของเราเนี่ยก็ไม่ได้สูญเปล่านะฮะอุ้ยโหโรเจอร์เดี๋ยวมันปัดทีเดียวตายสามตัวเลยเหรอเฮ้ยเมื่อกี้ทุกคนเห็นเหมือนผมหรือเปล่าอ่ะอ่ะถ้ามองไม่ทันก็โกกลับไปดูใหม่ได้นะแต่ผมว่าน่าจะมองทันกันนะคือมันปัดทีเดียวตายสามตัวรวดเลยอ่ะเฮ้ยโรเจอร์ดำหวังว่านายไม่ได้เล่นโปเนียนะ เฮ้ยมันห้าศูนย์เลยใช่ปะเนี่ยเกมไวนะฮะตาแรกโอเคครับผมก็จบกันไปสำหรับตาแรกนะฮะ โอเคครับผมก็เป็นโรเจอร์ดำของเรานะที่แบกนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นโรเจอร์คนไหนนะที่ปัดตายเมื่อกี้น่าจะเป็นคนนี้แหละ อ่าตาที่สองก็ยังอยู่ในด่านเกาะดำเหมือนเคยนั่นเองนะครับผมคือตานี้นะฮะเราเจอคุซันแล้วก็ปู่กราฟอีกนั่นเองนะครับผมเพิ่มเติมมาก็ยังจะมีซาโบมาอีกนั่นเองนะแล้วฝั่งเราดันหยิบแต่ตัววิ่งมาด้วยไงโอ้โหเพื่อนแล้วจะเอา damage แต่ไหนไปตีเขาเล่าโอ้โหดูดิเพื่อนเรานะฮะเปลี่ยนเป็นโรเจอร์คนหนึ่งนั่นเองนะครับผมเจ้า damage แต่ไหนไปตีเขาเนี่ยโอ้โหหยิบแต่สายวิ่งมาคอนเทนต์ปะเนี่ยเพื่อน ดูดิแล้วฝั่งเราเนี่ยดูดิของหวานคุซันทั้งนั้นเลยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าซาโบเนี่ยสู้ได้อยู่นะ โอ้โหตายแล้วครับแบบนี้เจอคุซันนะแล้วดันเป็นสายวิ่งเกือบทั้งทีมด้วย อ่ะต้องหวังพึ่งให้โรเจอร์แบกแล้วฮะตานี้โรเจอร์น่าจะกุมขมับแล้วนะตอนนี้โอ้โหไม่รู้ว่าเพื่อนคิดอะไรกันอยู่นะหยิบสายวิ่งกันมาหมดเลยนะไม่ได้ว่าเพื่อนเรานะเพื่อนโอเคหยิบไป ลูฟี่รอบินเอาแต่ว่าเองจะเล่นได้หรือเปล่านะก็ต้องวัดดวงเอานะลูฟี่ เองเจอคุซันนะเองจะบินยังไงล่ะเพื่อนบินลงไปก็โดนมันแช่คือตายกลางอากาศตลอดเลยนั่นเองนะครับผมเวลาผมเล่นลูฟี่แดงเนี่ยเจอคุซันนะเล่นไม่ได้เลยนั่นเองนะครับผมอ่ะขึ้นไปช่วยเพื่อนเอานะถึงทำประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้เราก็อย่าเป็นตัวถ่วงเพื่อนนั่นเองนะครับผมโอเคฮะเพื่อนเราก็เก็บไปได้ตัวหนึ่งแล้วสวยครับเพื่อนแล้วไอ้โรเจอร์ตัวนี้มันเป็นอะไรเนี่ยทำไมมันวิ่งแบบเนี้ย <laughs> ติด bug เหรอติด bug เหรอ <laughs> เพื่อนติด bug นะผมเฮ้ยไม่ใช่เพื่อนดินนี่มันอีกฝั่งนี่หว่าเฮ้ยโอ้โหปัดล้มเรียบร้อยครับผมเคาน์เตอร์วืดหนีแล้วแบบนี้ <laughs> เพื่อนได้หรือเปล่า เฮ้ยโอ้โหน้ำแข็งมันโอ้โหเรียบร้อยครับผมตายครับแบบนี้โดนแช่โอ้โหตายครับผม เรียบร้อยฮะไม่น่าโง่วิ่งไปเลยนั่นเองนะครับผมดูดิจากจะมาช่วยเพื่อนดันใกล้มาเป็นตัวถ่วงซะงั้นนั่นเองนะฮะ แล้วฝั่งเราก็เปิดแชงขาวใหม่ตัวนั่นเองนะครับผม เรียกได้ว่าสายวิ่งเต็มระบบนั่นเองนะทีมเราเนี่ยนะพิเศษก็สายวิ่งอีกแล้วดูดิ แล้วผมก็สายวิ่งอีกตัวไงแล้วแชงเราก็โดนปู่เก็บไปนั่นเองนะครับผม <laughs> เรียบร้อยฮะเล่นยังไงล่ะครับเนี่ยทีนี้ โอ้ยตายชีวิตไอโบก็มาโอ้โหเคาน์เตอร์ก็วืดอะไรวะเนี่ยโอ้โหวืดทุก skill เลยอะไรวะไอโบ มานี่โอ้โหไม่โดนไอโบโอ้โหแรงเกินโดนอะไรวะโอ้โหปูกราฟ เรียบร้อยครับผมกูซันอะไรก็วิ่งมานี่กันหมดแล้วเกมไวปะเนี่ยตอนนี้ ห้าศูนย์ป่ะ <laughs> โอเคครับรอเราเกิดแป๊บหนึ่งนะเพื่อนถ่วงไว้ก่อน โอ้โหแล้วมีทั้งปูกราฟกับผู้ซันแล้วผมจะสู้เขายังไงวะเนี่ย ไปครับผมเราจะลองใช้ท่าเคาน์เตอร์ดูนะอาจจะพอทำอะไรได้นะเคาน์เตอร์เราโอเคครับผมอ่าผู้ซันล้มโอ้โหเรียบร้อยครับผมเคาน์เตอร์ทันนะ ปูโดนช็อตทีเดียวตายเลยดูดิเฮ้ยเอาดีเลงอยู่นะเพื่อนไล่ให้ก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวดึงธงให้ ไล่ให้ก่อนไล่ให้ก่อนได้ปะสวยครับเพื่อนโอเคก็ได้ธงมาแล้วนั่นเองนะครับผม โอ้โหยังจะโดนนำอีกอะไรวะเนี่ยจบได้ไหมเนี่ยเกมนี้หมายถึงเขานะ <laughs> น่าจะจบได้แหละถ้าพูดถึงทีมเขาเนี่ยทีมเราเนี่ยจะทำอะไรได้นะครับตอนนี้ โอเคตายอีกแล้วไปแล้วครับไม่อยู่แล้วแบบนี้โอ้โหไอโบมาเอาทำไมมันไม่ล้มมาเมื่อกี้เฮ้ยเดี๋ยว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 เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนไปไหนไอโบเฮ้ยเป็นอะไรวะเนี่ย โบ โบเอ็งเมาอะไรวะเนี่ยเพื่อนโอเคได้เฉยอยู่ดีๆก็วิ่งไม่คิว อะไรวะ เฮ้ยซาโบฟังเขาเน็ตหลุดหรือเปล่านะโอเคถ้าเน็ตหลุดก็ดีนะถือว่าเป็นผลดีกับเรานั่นเองนะผมโอเคดึงธงไป โอ้โหโดนแช่เรียบร้อยครับผม นี่นะฮะอย่างที่บอกสายวิ่งเจอกุซันเนี่ยไปไม่เป็นเลยนั่นเองนะครับผม โอ้ยตายยืนมอบเลยครับแบบนี้ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเรียบร้อยครับผมก็ อ่ะอย่างน้อยก็ไม่ได้แพ้น่าเกลียดแหละนะสองต่อสาม <laughs> นี่นะอย่างที่บอกนะสายวิ่งเจอคุซันเนี่ยเล่นยากนะฮะแผ่นนี้ ก็ยังคงอยู่ในด่านเกาะดำนั่นเองนะครับผมคือกะจะไม่ให้เล่นด่านอื่นเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอเคก็ไม่เป็นไรนะตานี้ก็โอ้โหไม่เป็นไรก็แย่แล้วดูดิทั้งเซราฟีมทั้งกูกราฟแล้วก็คุซันเพื่อนเก่าเรานั่นเองนะครับผม <laughs> นี่นะครับผมอย่างที่พูดไปนะฮะว่าสายวิ่งเจอคุซันเนี่ยมันไปไม่ได้เลยนั่นเองนะครับแผนนี้คือคุซันเนี่ยมันแช่โคตรจะนานเลยนั่นเองนะครับผมแล้วสำหรับบางตัวที่มีกันตายเนี่ยถ้าเจอคุซันก็จอดเหมือนกันนั่นเองนะก็คือมันแรงแล้วก็แบบโอ้โหไม่สนกันตายไม่รู้ว่าจะโกงอะไรขนาดนั้นนั่นเองนะครับผมอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะฝั่งเรามีไคโดกับซาโบแล้วก็โรเจอร์อีกนะ ยังไงก็เล่นได้นะตอนนี้ <laughs> มั้งนะพูดให้กำลังใจทีมตัวเองไปก่อนนะตอนนี้ โอเคครับผมแล้วก็ได้ธงนะให้เพื่อนเราปั๊มธงไปเราก็ขึ้นไปช่วยเพื่อนด้านบนเอานะฮะ เพื่อนเล่นได้อยู่ใช่ปะตรงกลางอ่ะอ่าโอเคครับเพื่อนเราได้ธงแล้ว โอเคสวยเพื่อนน่าจะได้อยู่ใช่ปะเฮ้ยไคโดเจอใครอ่ะชิริว ชิริวโอ้ ชิริวล่างนี้ได้ข่าวว่าเก็บสเต็กเนี่ยฟันทีเดียวแตกเลยใช่ปะมาขอลองหน่อยโอ้โหทำไมมันไม่ตายวะเนี่ยเลือดเหลือแค่นั้นเอง ชิริวขอฟันหน่อยโอ้โหไม่โดนโอ้โหชิริวชิริวเดี๋ยวเอ็งสีเขียวไม่ใช่เหรอทำไมเอ็งตีแรงจังอะ ไอชิริวมานี่เคาน์เตอร์ครับผมเรียบร้อยตายครับ <laughs> มาตีตอนเรากำลังเคาน์เตอร์นะ สวยครับอย่างน้อยก็ได้ kill นะตานี้ เฮ้ยมีแววชนะปะใครดูรีบขึ้นมาปั๊มธงนะเพื่อนเรารอนายอยู่ เพื่อนเราตายไปคนหนึ่งนะ เฮ้ยโอ้โหไอ้นิกะไม่ค่อยอยากยุ่งกับมันนะ ดูดิเราตีมันยังไงก็ไม่หลุดธงนะนิกะเฮ้ยสายฟ้าโอ้โหเรียบร้อยจอดเลยฮะ ทีเดียวหายเลย โอ้โหแชงได้ปะ สวยเพื่อนแล้วปัดมันลงมาหาธง เฮ้ยเดี๋ยวใครวิ่งมาดึงธงตรงนี้วะเฮ้ยไอ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมโทรศัพท์ผมเป็นไรมันเตะไม่ได้วะเนี่ยโอ้โหใครดึงธงตรงเนี้ยไอเอสมาราคีเหรอเอ็งมีโทษประหารไม่ใช่เหรอเฮ้ยมานี่ตีดิ ตีดิเออต่างคนต่างเคาน์เตอร์นะครับผม <laughs> เคาน์เตอร์ชนเคาน์เตอร์นะสรุปเคาน์เตอร์เราชนะนั่นเองนะฮะสวย อุ้ยตกใจ <laughs> ตกใจไฟไคโด โอเคไคโดปั๊มธงใหม่เพื่อน เอสมันดึงธงเราไปหมดละ เฮ้ยเพื่อนเราสวยครับผมปั๊มธงได้หมดเลยมีแววชนะตานี้มีแววชนะ โอเคครับผมผู้ซันว่าไงเพื่อนโอ้ปูกราฟหมัดเดียวแตกเลยเหรอไม่อยู่แล้วแบบนี้ชิริวก็มาอีกไอชิริวโอ้โห ไม่เงยว่าจะถ่วยเพื่อนซะหน่อยเพื่อนเราทำดีที่สุดแล้วขอไปก่อนแล้วกันลาละ ไม่อยู่แล้วครับแบบนี้ <laughs> ใครจะอยู่ก็อยู่นะเฮ้ยได้ปะตรงนี้โอ้โหแต่เสียกุซันมันแช่ เออแต่ผมหนีก่อนดีกว่า ไม่อยู่แล้ว กลัวโดนกุซันมันแช่ อ่ะหลายคนอาจจะคิดนะว่าผมหนีทำไมนะถ้าคุณไม่เจอคุซันคุณไม่รู้หรอกนะว่าอาการมันเป็นยังไงนั่นเองนะครับผม ตัวเราเนี่ยมันก็ไม่ได้การตายนั่นเองนะ <laughs> ใจจริงก็อยากยืนดึงให้มันหมดนะแต่ว่าโอ้โหดูดิฝั่งเขามีคุซันอ่ะอ้าวเรียบร้อยครับโดนเขาจับเคาน์เตอร์ได้ตายครับผม โอ้ปูกราฟ โอ้โหเรียบร้อยครับตานี้น่าจะแพ้ตามระเบียบนะ คือไม่ใช่ว่าผมไม่อยากดึงตรงนั้นให้เสร็จนะแต่ว่าผมกลัวโดนคุซันมันแช่จริงๆนะ เออใจจริงก็อยากดึงให้หมดแหละแล้วผมใกล้ตายแล้วด้วยไงตอนนั้นโอเคฮะก็น่าจะแพ้แล้วแหละนะสิบวิสุดท้ายแล้วน่าจะเอาอะไรไม่ได้แล้วแหละมาดิปูโอ้โหแล้วแม่งเลือดเหลือแค่นั้นมันไม่ตายอ่ะมันวิ่งผ่านไปเฉยๆเลยเรียบร้อยครับผมแพ้แล้วฮะ ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับโอ้โหแม่งเลยเพื่อนน่าจะกำหมัดกันหมดแล้วมั้ง ก็จบกันไปแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับการรีวิวลอวิ่งแดงของผมนะฮะก็อย่างที่บอกนั่นเองนะฮะสายวิ่งเนี่ยถ้าเจอคุซันนะจะเล่นค่อนข้างที่จะลำบากเลยนั่นเองนะครับผมถ้าตัววิ่งของเราเนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่มี stack โหดๆอย่างเช่นพวกแชงซาโบยามาโตะอะไรอย่างนี้นะฮะถ้าเจอคุซันเนี่ยอาจจะโดนมันแช่ตายได้เลยนั่นเองนะครับผมอ่าถึงสีเราจะชนะนะอ่าก่อนจากกันไปคลิปนี้นะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe ก็พอนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยได้ทำคลิปออกมาให้ทุกๆคนเนี่ยได้รับชมกันต่อไปกันนั่นเองนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม